ปริ้นรูปเด็กๆมาพร้อมเขียนชื่อแล้วแปะไว้ข้างผนังแล้วท่องจริงจังเลย
เฮ้ย นี่คุณเหมือนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยนะเนี่ย ของแมนยูไนเต็ดเลยเนี่ย คุณมานั่งทำความเข้าใจกับนักเตะทีละคน
คือ เพราะว่าถ้าซอซอเชื่อว่าถ้าถ้าเรามีใจรักที่จะทำอะไรอะค่ะเราเราต้องทุ่มเทเต็มที่เลย มันไม่ใช่แค่ว่าเลิกงานปุ๊บ
อา
bye bye กลับบ้านมันมันมันไม่ใช่
อืม ๆ
มันต้องแบบลงไปดูจริง ๆ ลงไปรู้จริง ๆ แล้วคุณพ่อสอนเสมอว่าถ้าเราจะอยากรู้อะไรแล้วเราไม่รู้เราต้องลงไปลงมือทำเอง ไม่งั้นเราก็จะไม่เคยรู้เลยเราก็จะได้ยินแต่กับคนอื่น หรือคำสอนจากคนอื่น เพราะฉะนั้นซอเลยใช้เวลาช่วงแรกๆลงไปเลย แล้วก็โชคมีพี่ลิมที่คอยแบบแนะนำด้วยพี่ลิมก็อยากทำอะไรอยากดูอะไรก็ไปเลย ไปดูไปทำไปนั่งดู
อืม
หรือพูดคุยกับโค้ชหรือคุยกับเด็กๆเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ชื่อทุกคนนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสิ่งแรกเลย เพราะว่าเราจะได้พูดคุยกับเขาได้ถูก เราก็ต้องรู้background
อา
เขาด้วย แล้วเราอยู่กับเด็ก ห้าสิบ กว่าคนที่อยู่ใน
อืม
academy เพราะฉะนั้น รายละเอียดทุกๆรายละเอียดอะค่ะซอเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็แต่ก็โชคดีว่าตอนที่เราเป็นนักกีฬาเราก็ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลย เหมือนถูกสอนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นนักกีฬาขี่ม้าแล้ว อย่างที่บอกว่าถ้าเรามีใจรักแล้ว แล้วเราตั้งใจจริง เราว่าลงไปด้วย passion ที่แบบอยากจะช่วยเขาจริง ๆ เราจะทำได้หมด
แล้วเป็นยังไงบ้างพอไปอยู่กับเด็กๆ จากอยู่กับม้าแค่ตัวเดียว
ค่ะ
มีแค่เสียงซอกับม้าหนึ่งตัวกลายมา
ปกติไม่ค่อยมีคนตอบ
ใช่ไหม <laughs> กลายมาเป็นเสียงซอหนึ่งคนกับเด็กๆอีกห้าสิบคน ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมคะ หลังจากที่ต้องเข้ามาคุมทีมฟุตบอลแบบเนี้ย
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนมากๆเลย ตอนแรก ๆ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะว่ามันก็ห่างไกลกับสิ่งที่เราเคยเป็นอยู่ แต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ซอรู้สึกว่าซออยากเข้ามาช่วยตรงนี้ เพราะว่าซอมองไปแล้วอ่ะซอเห็นตัวซอเองย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ที่เราเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝัน แล้วก็มีใจรักที่จะเล่นกีฬาที่เรารักอะค่ะ
อ่า
แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่ฝึกซ้อมทั้งเรียน ทั้งฝึกซ้อมเพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเรามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ วันนี้เราเลยเห็นเด็กๆห้าสิบกว่าคนที่มีความฝันแบบเดียวกับเรา แล้วก็ทำทุกวิถีทางให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้ แล้ววันนี้เราคือคนที่ เข้ามาช่วย บอกประสบการณ์ถ่ายทอดประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาให้น้องๆกลุ่มนี้